กันสู้ๆด้วยกันโมนาอาจจะสู้ๆอยู่ที่ TikTok เอฟ ซี จะสู้ๆที่เอ่อเรื่องไม่เหมือนกันนะ ได้ไหมสิ โอเคเอ่อ Hello Daisy baby Daisy เอ่อโมนาโมนาเน่เน่ที่เอ่อถ้าถ้าทำ Ghost Rider Daisy baby I love you นะตัวนี้ตัวนี้มีนิ่ง โมนาไม่อยากเอ่อทำอะไร都ไม่คิดก็เออเหมือนกันเมาเลยจะทำเสร็จแล้วใครอ่ะ Daisy Come see me in the hotel. Sorry, sorry. จริงจัง Daisy I love you นะ จริงเลยเอ่อ โมนาทำไมชอบพูดคุยกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นโมนาอย่าเอ่อ อย่า อะไรอะ โมนาอย่าทำทุกอย่างก็มีหัวเพราะฉะนั้นบางทีถ้ามึงทำหลายอย่างเหมือนกันเมาแล้ว ชีวิตจะเร็วๆพังไปนะ ก็เลย อ่ะก็เหนื่อยนะ Daisy I love you ก็เลย อยากคุยกัน อย่างนี้ถ้าถ้าอืมอืมอะไรเกิดขึ้นก็พังไปแล้วโมน่าจะรู้ถ้าโดดเดือนเดือนที่หกต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นแน่ๆแต่ แต่ถ้าอยากทำจะมีปัญหาก็ไม่ต้องกลัวปัญหาอย่างนี้นะ เอฟ ซี กับโมนาด้วยกันนะจริงๆเลยทำอะไรก็ต้องต้องต้องมี problem แน่ๆเลย but we can do it ใช่ไหม we can do it แค่นี้นะ จะสู้ๆกับ เอฟ ซี ด้วยกัน เรื่องที่ห้า แล้วก็ที่หลังจะคิดที่หลังเดี๋ยวเรื่องที่ห้าตัวนี้ คุยกันอยู่ ใช่ไหมถ้าต้องถ้าอยากทำสิ่งต้องมีบางหาก็ต้องมีความสุขเลย จะจะใช้เวลาด้วยกันนะ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย
แค่กลับมาถ้าถ้าพูดจริงๆนิกกี้เบบี้รักนะ
ขออยู่ในชีวิตที่
ถ้าถ้าพูดจริงๆกลับมาที่กลับมาปีนี้แค่ไลฟ์เดือนที่ห้าทั้งเดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนเดือนที่ห้ามีหลายๆอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวเดือนที่ห้าไม่เป็นไรยังไงร้องไห้มีความสุขอะไรโมนาใช้หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ energy แล้วนะ อืมโมนาเดือนที่หกก็อยากสู้ๆเหมือนกัน เอฟ ซี ก็สู้ๆด้วยกันอยู่ที่ชีวิตนะ โอเค ฮัลโหล ขอบคุณค่ะ
Get, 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 get low when the
จะเป็นบาแล้ว ใช่ สู้ๆด้วยกันนะ ถ้าไม่คิดเวลาอืมโมนาอยากเออทุกทุกเวลาใช้ใช้เวลาดีๆ ก็เลยคิดแล้วไปแล้วแล้วก็ตอนที่หกมาแล้ว Lucky number เอ้ยพูดจริงๆนะเดือนเดือนที่แล้วพี่ชายที่จริงอ่ะมีลอตเตอรี่ไม่รู้อยู่ที่ไทยมีไหมก็ก็เอ่อถ้าซื้อซื้อแล้วแล้วก็ซื้อซื้อซื้อแล้วก็จะดู number โอ้ยสามล้านบาทโมนาโมนาลอตเตอรี่อืมสองร้อยบาทนะสองร้อย อาร์ เอ็ม บี นะถูกแล้วก็เลยโมนารู้สึกโมนาก็ชอบดีนิดหน่อยรู้มามีไหมเออเอออืมถ้าถ้าตัวอย่างเช่นเอ่อสามสิบบาทแล้วก็ซื้อแล้วก็เอ้ย number จริงจริงจริงมีถูกต้องนั่นก็จะจัดส่งเลยบะมีเหรอ哎呀 number ไม่可以ไม่可以ถูกอ่ะเดี๋ยวก็ชอบดีดี number ไม่可以ถูกเลยสองให้ number หนึ่งสองเก้าสองเก้าสองเก้าห้าสองเก้าห้าไอ้ยะสองเก้าห้าถามทุกครั้งไม่ใช่โมนาไม่อยากให้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้จำได้ปะจำให้โมนาโมนาลงเพลงแล้วก็ทุกอย่างทำแล้วไม่ถูกอ่ะไม่ใช่โมนาไม่ให้อะโมนาอยาก เอฟ ซี ลอยมากๆแล้วก็โมนาจะปีเก่งที่สุดอยู่ที่ TikTok อะคนรักหนึ่ง universe เวลาไป พี เค สามตรงหนึ่งคนรักหนึ่ง universe นะใช่ไหมไอ้ตัวนี้ไม่อะไม่อะกลัวอะพี่อะอะพี่อะพี่อะตัวนี้ตัวนี้คือกันอยู่ว่าโมนาไม่อะไม่อะมวยไทยคุณนะไม่ต้องทำมั่ววันนี้มีความสุขฉันไม่อยากตัวคุณนะเหมือนกันคุณแม่เลยเออวันนี้ปีใหม่ฉันไม่อยากตัวคุณนะวันนี้วันอยู่ <laughs> ไม่อยากตัวคุณนะ <laughs> นี่คือ เอฟ ซี จำได้ป่ะโมนาอยากอืมโมนาอยากรวยด้วยกันกับ เอฟ ซี ค่ะโอเคถ้าโมนามี lucky number ทำไมอ่ะมีอะไรเหตุเหตุผมที่ไม่ให้ เอฟ ซี อ่ะให้หนึ่งเหตุผมอ่ะถ้าโมนาจริงๆรู้โมนารู้ไอ้ยังโมนาให้แน่นอนเลยจริงๆบางทีอ่ะกลัวกลัวผู้ผิดอ่ะ นายนายลูก นายลูก ต้องบียาวๆพูดคุยกันนะ นายลูก ไม่รู้กี่คนอยากคุณลอยอาจจะมีคุณแม่ของคุณลูกสาวพี่สาวต้องมีหนึ่งคนแน่ๆเป็นโมนาค่ะ โอเค ใครไม่ชอบ Universe ค่ะ ไม่เป็นไรกี่คนอยากคุณเป็นคนรวย ต้องมีหนึ่งคนฉัน จำได้นะ สักวันหนึ่งจะพูดคุณรักหนึ่ง Universe ไม่ใช่คุณรักหนึ่งดอกไม้แล้ว โอเค Do you speak English? Yes, but my family is from Thai, so most of the time I I speak uh, Thai language. Thank you for following me. And nice to meet you นะ จำได้นะ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องกลัวถ้าโมนามา TikTok ทำไมเมื่อเมื่อไหร่เอ่อนานแล้วจะไม่มีเพื่อน โมนาพูดไม่มีเพื่อนคือล้อเล่นโมนามีมีเพื่อนมากๆเลยใครอยู่ที่ห้องนี้อ่ะ ใครคิดให้โมนานี่คนนี่คนนี่คน นี่คน you love me นี่คน you fall in love กับฉันเหรอ โมนาเสียงดังอย่างนี้คุณก็ Do you speak Vietnamese? Xin chào. I cannot speak Vietnamese, but uh, I have Vietnamese friend in TikTok. We P K together. นี่คนนี่คน you love me, you love me, I love you too นะ You don't need to ตก ไม่ไม่เอาเอ่อคำตอบเพราะฉะนั้นฉันรู้คุณรักฉัน บางทีเอ่อ เอฟ ซี บางทีอยากทำ you love me, do you love me ต้องพูดไม่ต้องตอบฉันนะถ้าเขาพูดฉัน I love I don't love you จะรู้สึกเสียใจก็เลยพูดไม่ต้องพูดฉันรู้แล้ว ฉันรู้คุณรักฉัน <laughs> ไม่ให้โอกาสคุณ Thank you ก็ติดตามนะ เอฟ ซี ตัวนี้รวยมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีหลายๆคนเข้ามาอาจจะเอา treasure box นะ Okay, I know you love me. Xin chào. Hello everyone. Thank you for following me. ว้าวมีหนึ่งผู้หญิงที่สวยส่งให้ฉันหนึ่งสติกเกอร์แต่โมนาไม่รู้เขา เบล เบล
ขออยู่ในชีวิตที่
It's so pretty.
เธอได้
Belle, I see your picture.
ลืมตาแล้ว
คุณเบลฉันดูลูกของคุณสวยมากนะ
คนที่เดินดูดาวข้าง
เป็นลูกของคุณใช่ไหม เป็นลูกของคุณ หรือลูกลูกมาจากอินเทอร์เน็ต พูดจริงๆนะ เบล
ขออยู่ในชีวิตที่
ขอบคุณมาก
ไหม อยากลืมตา วันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ดันดู
ขอบคุณนะ ช่วงนี้เอ่อเอ่อปะเอ่อตัวนี้ไม่ต้องกลัวปะไม่มีน้ำแล้วเพราะฉะนั้นซื้อแล้ว เอ่อถ้าไม่มีน้ำเบล
อยู่ในชีวิต
ที่หนึ่งฉันใช่ไหม
เธอได้ไหม
ใครอ่ะ จริงๆโมนาอยากรู้อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ประมาณสามสามล้านคนในห้องนี้โมนาไม่รู้ใครส่งทางบัวอ่ะ จริงๆดูไม่ได้กี่ดูพี่ You are so cute จริงเหรอ You are so handsome. Love you นะ Follow me, follow me. <laughs> จริงเลย วันนี้ไม่รู้ใครส่งให้ฉันพี่ใช่ไหมพี่ ใครเลยอันนี้อ่ะ เมื่อกี้คุยคุยกันเกี่ยวกับที่ไหนอะลืมแล้ว Bell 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 โมนาหวังว่าคุณชื่อมีดาวนะเพราะฉะนั้นโมนาจะให้เอ่อคุณเห็นดู เอฟ ซี ของฉันสวยยังไง สวยขนาดนี้ ก็ติดตามฉันสวยขนาดนี้ ก็ follow ฉันฉันมั่นใจคุณรู้ไหม แต่สักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่ง น่ารักมากไอ้ยามึง น่ารักมาก ไม่ใช่คุณพูดเลยหลายๆคุณพูดคุณถ้าอยากฉันจำได้คุณต้องพูดต้องพูด สิ่งที่พี่เช็คมากๆ เพราะฉะนั้นน่ารักก็ตายิงทุกวันเลยขอโทษนะ <laughs> ต้องพูดสิ่งที่พี่เช็คเลย Hi Thai girl. Hi Joe ขอบคุณนะเวลาคุณคุยกันกับฉันอย่างนี้ฉันรักคุณเขาพูด Thai girl เออผู้หญิงไทยเออ
อยู่ในชีวิต
ใช่เลยสวัสดีค่ะ เท่าอี เท่าอี ถ้าวันนี้โมนาไม่มาคนจะไปหาตำรวจ วันนี้ไม่มาจะหาตำรวจ โมนาอาจจะไปดูผู้ชายอาบน้ำ แล้วก็ตำรวจงานนี้ไปกินข้าวหนึ่งอาทิตย์ฟรี หนึ่งกินกินข้าวฟรีแล้วก็อาอยู่ฟรีทั้งหมดฟรี <laughs> ดูผู้ชายอาบน้ำ ก็ไม่ต้อง worry ละเพราะฉะนั้นโมนาต้องอยู่ที่ประเทศไทยเออแล้วก็หลายๆอย่างฟรีโมนาก็รู้สึกไม่เป็นไร <laughs> คิดถึงนะจริงๆคิดถึงนะไม่ไม่มีอะไรเอ่อเอ่อ ไม่มีอะไรที่สิ่งไม่ดีอยู่ที่ขวานะวันนี้ก็เลยอยาก เอฟ ซี คุยกันคุยกันหน่อย จริงเลย ไม่ไลฟ์ไม่ได้ไม่ไลฟ์ไม่ได้จริงๆตัวนี้สี่สิบเจ็ดนาทีแล้วจำได้ปะ บางทีเปิดคอมพิวเตอร์หนึ่งอาทิตย์พ่อวันจะมาหาใครจะมาหาจริงๆแค่สี่วันไม่ไลฟ์จะไม่มีคนเชิญช้างเลย เอฟ ซี โมออกมีอีกสิ่งอีกสิ่งโมน่าต้องพูดกับ เอฟ ซี เอฟ ซี พูดหลายๆครั้งพูดบ่อยๆอ่าโมน่าต้องหาคนนี้ต้องหาคนนี้ต้องไป random อาจจะไม่มีเพื่อนนะถ้าโมน่าแต่คุณ คุณคิดอะไรคือเพื่อนเพื่อนที่คิดดีๆให้คุณใจดีกับคุณ worry เป็นห่วงคุณ ใช้เวลากับคุณ คนนี้เป็นเพื่อนใช่ไหม แต่คนนี้ก็เป็น ทุกคนในห้องนี้นะ คุณรู้จักไหมไม่ต้องลืมนะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าโมนาสาวหนึ่งไม่มีเพื่อนไม่ใช่เลย ทุกคนเป็นอะไรอ่ะ ใช่ คุณ worry โมนาหลายๆครั้ง worry โมนาไม่มีเพื่อนนี้ไม่มีเพื่อนนี้ แต่ you are my friend Bling baby ใช่ you are my คนคุณมีเพื่อนของฉัน คุณมี เอฟ ซี ของฉัน คุณมีคุณพ่อคุณแม่ของฉัน คุณมีพี่สาวพี่ชายน้องสาว พี่สาวของฉัน จำได้อะจำได้ทั้งชีวิตนะ I am I am boyfriend. Your boyfriend. I'm sorry. I have สามีแล้ว ปละ ไม่ใช่อะพี่อะคุณพี่คุณรู้จักฉันกี่วันแล้วอะตัวนี้อันนี้ Are you Thai? Yes. Nice to meet you. This is my Thai music. เยอะมาไอ โมน่าใช้อันนี้อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง ไอ้อะเพราะฉะนั้น นงนานนานอาจจะไม่มีอันนี้แล้วไอใช้อันนี้อะไรก็ ใช่วันนี้ปกติไม่ใช้นะปกติแค่แค่รู้สึกอันนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นบางทีกินน้ำเยอะๆอันนี้อันนี้ด้วยกันเลย但是个个什么อะไรก็สุดก็สุดก็ก็สุดใครอ่ะ มาพลางมาพลาง Subscribe me Subscribe me Subscribe me เออ subscribe me อ่ะอ่าก็สนุกก็สนุกก็สนุกกับบักสวยอ่ะโอ้รู้สึกกันอะไรเนี่ย When you talk เวลาคุยกันคุยคนแปลกๆแต่หน้าตาเยอะๆคนจะรู้สึกคนพูดภาษาเองนะอะไรก็สมัครสวอะไรก็สนุกกับก็สนุกกัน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 ก็สนุกกัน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 คุณจริงจังไม่ไม่ไม่หัวเราะจริงจังเลยแล้วก็แล้วก็คนหนึ่งอาจจะรู้โอ้เขาอาจจะพูดภาษาอิสเปนภาษาภาษาอิสเปนยุโรป you know ภาษารัสเซีย Super energy ไม่มีคนหนึ่งฉันที่รังที่ตัวจะติดฉันน่ะโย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  อเลนไอ้อะยังไม่ทำยังไม่ทำยังไม่ทำแอนดรูข้อวันรอแป๊บหนึ่งนะโมนาต้องไปหาคนถ้าถ้าที่เราไม่หาจะปิดฉันนะที่ต้องจะปิดฉันมีทรามา Are you ready? Okay, fine. Fine. Okay, fine. อธิบายปฏิเสธฉันได้เลยได้เลยฮ่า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  Where's เค เจ โมนาอยากเล่นกับ เค เจ อ่ะ Happy bee Happy bee เราแป๊บหนึ่งนะ น่ารัก I love you คุณพี่รู้จักฉันกี่วันเนี่ยพูดก่อนคุณพี่ ทำไมพูดฉัน เมื่อกี้พูดฉันอะไร น่ารักมาก Ghost Rider Let's go yeah yeah where's my music อังกูมีสิบเคคุณไม่กับฉัน นั่งวาง แล้ววันนะ หนึ่งวันชื่อมีดาวสองวันอาจจะยังไงอ่ะ สองวันอาจจะดูฉันไม่ได้จะกินไม่ กินไม่อร่อยนะแล้ววันนะ แค่จะกันฉันหนึ่งวันชื่อจะมีดาวจะส่งให้ฉันสติกเกอร์ส่งปลา อยากดูฉันเต้นถ้าดูสองวัน คุณจะปุยแล้วกับฉัน แล้วก็มูน่าจะปาผงคุณจะนมไม่หลับกินไม่อร่อย อาที่ไหนก็ไม่อยากไป ลาวันนะลาวัน โมนาไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องรักโมนาโมนาพูดลาวันนะ ลาวัน ไอ้ยา อังกุนทำไม โมนาไม่มีไม้เอ็ด โมนาไม่มีไม้เอ็ด ว่าโมนามีไม้เอ็ดอาจจะเป็นคนเองนะใครเป็นโมนา ไม่มีตังไม่มีตังไม่มีตังก็ลาวันนะถ้าไม่มีตังคุณตั้งแต่วันนี้จะทำงานหนักๆเพราะฉะนั้นอย่าให้ฉัน universe เพราะฉะนั้นคุณ fall in love กับฉัน โอเคไม่มีตังก็ต้องลาวันนี้นี่เนาะอืม ตุ้มผ้าบุญ